ใครที่อยากจะขึ้นมาเที่ยวเขาวังชิงนะครับเขาวังชิงของเรามีทะเลหมอกให้ชมนะครับ
ทะเลหมอกเขาวังชิง
ที่นี่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสงขลา
ตอนกลางคืนจะเป็นดาวบนดิน หลวงปู่ทวดให้กราบไหว้ได้บูชากันเพื่อที่จะขอพร เดินไปทางฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพระจมจันทร์
ระยะทางจากสนามบินนานาชาติหาดใหญ่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรครับ
ขึ้นมาบนนี้กันได้มากราบไหว้ตรวจเขาวังชิงทั้งสิบห้าพระองค์
และที่ไฮไลท์ที่สุด
สัญญาณอินเทอร์เน็ตของทุกเครือข่ายสามารถไลฟ์สดได้อย่างลื่นไหลครับ
ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับตรวจที่นี่ก็ได้ไว้ดับตรวจเขาวังชิงทั้งสิบห้าพระองค์ในอนาคตข้างหน้าต่อไปเนี่ยนะครับพวกเราจะทำตรงนี้นะครับเป็นที่ท่องเที่ยวทุกคนได้ขึ้นมาชมบรรยากาศได้สุดอากาศบริสุทธิ์
และนี่คือเขาวังชิง
คือจุดเริ่มต้นของจินตนาการ
กลับมาหาความรัก มาพักร่มเงาป่า กลับมาสู่ชายคาเคหาที่พักกาย ได้มาปลูกต้นรัก ฟูมฟักให้ดวงใจ ฝากฟ้าที่กว้างไกล แม้ใจจะโบยบิน อยู่กับนกกับไม้ หลากหลายลายผีเสื้อ เก็บคืนวันที่เหลือ เอื้อเฟื้อและบรรเลง จากยามเช้าจนสายเสียงเรไรร้องเพลงก็ไผ่ ยังไว้เองคลื่นเพลงตามสายลม